เบิ่งแหน่ พากันเจาะอยู่จั่งซี้มันก็สิ รั่วแล้ว ก็สิได้ซ่อมแล้วแบบนี้ อันนี้หยังคือพากันมาอยู่จั่งซี้เพิ่นขึ้นหันบ่ได้ เพิ่นพาเฮ็ดรูจั่งซี้เจาะเข้าไปเฮ็ดรูจั่งซี้ โอ้ยบ่แม่นแนวเดะเพิ่นอ๋อเพิ่นสิขึ้นปากทางเพิ่นเคยขึ้นได้ ตอนนี้ยายแป๋วบ่ได้ให้น้ำล้นลงมาไง เบิ่งแหน่ พยายามสิพากันมาอ๋อขึ้นปากทางซั้นเดะเย็นนี้ เบิ่งแหน่ เข้าไปอยู่ในนี่ ซอยกันเจาะคันแทนามันก็สิรั่วแหล้วคันแทนาญ้อนปลา คันแทนารั่วพี่น้อง โอ้ยหาแต่เวียกแต่งานให้ยายแป๋ว ปลาก็ได้ เต็มทีบอยู่บาดนี้ บ่แม่นแนวแล้วนี่สิได้ซ่อม ก็ว่าอยู่น้ำคือบ่ เต็ม จะได้กลับไปโรงบาลอยู่ นี่ไงเพิ่นก็มาอ๋อสิขึ้นไฮ่เทิงเพิ่นเคยขึ้น นั่นน่ะสิได้อุดนี่ อุ่นยายแป๋วต้องไปอัดปากทางแถวพุ่นก่อน เท่านี้ก่อนเด้อจ้าขอบคุณ ที่ติดตามและรับชมจ้า